เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายก ประทานพระคติธรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ความว่า ดิถีอาสาฬหบูชาได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่สาธุชนจะได้น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ ณ อิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัท ให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ปฐมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงแสดงไว้คือ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทรงชี้บอกวิธีทางดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์ 8 ที่เรียกอีกอย่างว่า ทุกขนิโรธคามิ นีปฏิปทา หรือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ท่ามกลางสภาวะการปัจจุบันอันเต็มไปด้วยภยันตรายอันน่าหวาดหวั่น ที่หลายคนคิดว่าคงไม่อาจมีเกิดขึ้นแล้ว ก็กลับบังเกิดขึ้นอีกทั่วไปในโลก เช่นภัยสงคราม ทุพพิกภัย และภัยอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเป็นต้น ก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อสวัสดิภาพของผู้คนในวงกว้าง ท่านทั้งหลายพึงหันมาพิจารณาทบทวนอริยมรรค โดยใช้หนทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสำคัญประการหนึ่ง ได้แก่สัมมาสังกัปปะ ซึ่งหมายถึงความคิดที่ถูกต้อง กล่าวคือ ความคิดที่จะลดละความอยากได้อยากมีจนเกินประมาณ ความคิดที่จะไม่พยาบาทจองเวรกัน ความคิดที่จะไม่เบียดเบียนกัน ขอจงช่วยกันระดมความคิดเห็นในทางสันติ ฉลาดในการปรึกษาหารือกันด้วยสัมมาวาจา เพื่อแก้ไขปัญหาของสังคมในทุกระดับ ให้คลี่คลายไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้น รู้จักละวางทิฏฐิมานะ ให้อภัย และมุ่งแผ่เมตตาต่อกันด้วยใจจริง วันอาสาฬหบูชา นอกจากจะเตือนใจให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันเป็นสรณะสูงสุด ของพุทธบริษัทแล้ว ยังอาจเตือนใจให้ทุกท่านตระหนักแน่วแน่ ในปณิธานแห่งสัมมาสังกัปปะได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น หากท่านประสงค์ให้สังคมไทยร่มเย็นเป็นสุข ก็ขอจงหมั่นเพียรศึกษาอบรม และปฏิบัติธรรมะ โดยเริ่มที่ตนเอง จากการมีสัมมาสังกัปปะอยู่ทุกขณะจิต เป็นการเกื้อกูลให้ตนเองและสรรพชีวิตผู้ร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย ต่างสามารถปลอดพ้นจากภยันตรายทั้งที่เป็นทุกข์ประจำ ทั้งที่เป็นทุกข์จรทั้งหลาย ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ